วัดธรรมประชาสันติ บ้านหนองเหล็ก-หัวช้าง ตำบลสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านเข้าไปเบิ่งทางในครับ มีพระพุทธรูปองค์อย่างงามเลยนะครับพี่น้องครับ บ้านหนองเหล็กนะครับ บ้านหนองเหล็ก บ้านหนองสะเต็ง หรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็สวยงามนะครับพี่น้องครับ เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามนะครับ เด่นตระหง่านเลย สีเหลืองทองอร่ามเลยครับพี่น้องครับ วัดประชาสันตินะครับ บ้านหนองเหล็กนะครับพี่น้องครับ หรือบ้านหนองสะเต็งเนี่ยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ มีหนองเหล็ก หรือหนองสะเต็งนะครับ ผมก็บ่แน่ใจคือกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมสิจอดรถพาทุกท่านไปเดินชมเบิ่งนะครับพี่น้องครับ โอ้ ในวัดนี่มีดอกไม้อย่างงามเลยนะครับพี่น้อง ดอกไม้สีแดงๆนะครับ เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่ง พระพุทธรูปมีหลายนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นรูปปั้นองค์ใหญ่นะครับ โอ้ ใหญ่สุดเลยนะครับ เป็นพระประธานในนี้เลย อยู่ทางในเพิ่นก็มีนะครับพี่น้อง เงียบสงบนะครับ พี่น้องฟังเสียงแมลงต่างๆนะครับ โอ้ เป็นวัดที่เงียบสงบครับพี่น้องครับ น่าสนใจนะครับ น่ามาทำบุญ มาไหว้พระนะครับพี่น้องครับ ทางเข้านี่ก็ร่มรื่นสวยงามนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ สำหรับที่ตั้งของวัดประชาสันตินะครับ ออกจากอำเภออุทุมพรพิสัยที่จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอปรางค์กู่นะครับ เมื่อถึงบ้านหนองสะเต็งนะครับ ก็วัดก็อยู่ติดถนนเลยนะครับ แต่ว่าวัดนี้อยู่ในพื้นที่ของบ้านหนองเหล็ก-หัวช้างนะครับ ตำบลสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ